สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับเปิดมานี่บรรยากาศคึกคักเลยนะครับ เรือสัญจร กันหนาแน่นเลยนะครับบริเวณหน้าวัด พนัญเชิงและวัดบางกระจานะครับ ตอนนี้เรือโยงรีบเข้าซ้ายนะครับหลบไปก่อนเพราะว่าชุดนี้กำลังจะขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับวิ่งกันน้ำเป็นคลื่นดูนะครับกระแทกกับเรือแบบนี้ครับลำที่2นะครับที่ท่านเห็นนะครับ นับจากขวามือลงมานะครับลำที่2นะครับแล้วก็ลำที่3ที่4ตอนนี้นะครับ เสียงเครื่องยนต์มันดังมากๆนะครับผมแล้วก็ออกแล้วดูโอ้โหลำของ3ครับโอ้โหผมไม่ทันละโอ้โห ใส่คลื่นมาเลยนะครับเร่งคันเร่งนะครับแล้วอัดยัดคลื่นมาเลยโอ้โหเมื่อกี้น้ำกระจายเลยนะครับ เร่งเครื่องมาพร้อมๆกันนะครับวันนี้เสียงของเครื่องนี่บุ้มบุ้มบุ้มมาเป็นชุดๆนะครับโอ้ผมเห็นแล้ววันนี้ เสียงมันเร้าใจจริงๆดูนะครับโอ้โหตรงหน้าเรือโป๊ะนะครับโอ้โหที่มีเรือกระเตงครับน้ำแบบกระจายเลยนะผมมันอัดมาแล้วมันยัดโดนคลื่นนะครับวันนี้สุดยอดนะภาพภารกิจผมไม่ได้นับเลยเรือกี่ลำนะครับ1 2 3 4 5ลำนะครับโยงหน้า5ลำนะครับแล้วก็มีพี่อินเนียนะครับตอนนี้ออกมาช่วยพี่กัปตันนะครับโอ้โหดูทางใจต้องเกินร้อยด้วยนะครับใส่เสื้อชูชีพสีส้มๆนะผมเห็นอยู่นะครับผมตอนนี้นะครับมีปัญหาเฉพาะหน้าแล้วนะครับของเรือลำแรกทางซ้ายมือนะครับเนื่องจากมีเรือเล็กจอดอยู่ข้างริมตลิ่งเนี่ยนะครับเขาให้สัญญาณกันแล้วนะครับว่ามีเรือตรงนี้นะครับให้แนวนี้ไปนะครับพี่อินเนียช่วยพี่กัปตันดูอยู่นะครับตอนนี้แล้วก็เข้าโค้งนี้แบบเอียงๆไปนะครับ ภารกิจวันนี้ตั้งแต่เปิดฉากนะครับเร้าใจจริงๆเสียงแซดแซดแซดมานี่นะครับเป็นเสียงของเทอร์โบนะครับที่รีดพลังแรงม้าออกมากำลังจะผ่านหน้าปูพระเครื่องไปนะครับแบบใกล้ชิดถึงเนื้อถึงตัวกันเลยทีเดียวแบบนี้นะครับ มันเร้าใจตั้งแต่ต้นนะครับมันเร้าใจตั้งแต่เปิดฉากมาเลยนะครับวันนี้แบบนี้เร้าใจไหมครับมันไหมครับถ้าจะเอามันวันนี้ต้องขับกันเองแล้วนะครับปูพระเครื่องว่านะครับ ตรงนี้นะครับตัดมาเห็นพี่ๆนะครับสลังเรือนะครับใส่ชูชีพสีส้มๆนะครับต่อคอยอยู่ข้างบนเรือโป๊ะนะครับแล้วก็คอยดูซ้ายดูขวานะครับช่วยกับเรือกระเตงข้างเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะครับมีหัวเรือกระเตงขึ้นมาให้เห็นอยู่นะครับตรงนี้เป็นภาพของเรือสีฟ้าชุดนี้สวยงามนะเครื่องยนต์อย่างแรงนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมจับเป็นชุดสีฟ้าทั้งหมดชุดนี้ผมตามมาจาก ตอนที่ผมถ่ายได้ตรงหัวสะพานที่มากันในชุดเรือโยง30ลำ40ลำนั่นนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดเดียวกันนะครับที่อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยนะครับดูนะครับเชือกตึงเป๊ะนะครับเสียงของเครื่องยนต์ยังไม่เคยขาดสายไปเลยนะครับเทอร์โบร้องลั่นๆเสียงเครื่องบึ้มบึ้มกระหึ่มออกมานะตรงนี้นะครับเป็นทางตรงซึ่งต้องใส่เข้าไปอีกเพื่อจะไปเลี้ยวเข้า แม่น้ำป่าสักอย่างเต็มตัวนะครับ ช่วงนี้นะครับปล่อยภาพไปแล้วนะครับ ให้เห็นการทำงานของพี่สลังเรือด้วยนะครับทุกจุดนะครับพี่สลังเรือจะอยู่ตามโป๊ะนะครับทุกโป๊ะนะครับเพื่อคอย ช่วยเหลือนะครับคอยดูแลนะครับดูครับกลับมาดูทางส่วนหน้านะครับปีกขวาทั้งสองลำดูครับวิ่งเลียบชิดฝั่งริมตลิ่งไปเลยนะครับ ทางนี้เสียงเครื่องลั่นนะครับควันทุ่มๆออกมานะครับเรือกระเตงข้างนะครับที่เห็นเขียวๆอยู่นั่นนะครับกำลังจะทำภารกิจอะไรอยู่นะครับหรือปล่อยเชือกแล้วนะครับ โอ้วันนี้เล้าใจจริงๆครับทุกขบวนหน้าโอ้โหพอตัดมาดูตรงท้ายก็ควันท่วมๆทักทายกันเลยนะครับ ทั้งขบวนครับวันนี้มันสุดหยุดไม่ได้ครับ ทุกเม็ดหยดติ๋งเลยตั้งแต่เรือโยงหน้า5ลำนะครับกระเตงข้าง1ลำและตรงท้ายวันนี้นะครับ ติดตามกันต่อนะครับว่าตรงท้ายวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับโอ้ชุดนี้ขบวนนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆครับดูครับ ตรงท้าย ขึ้นดันเลยนะครับ แล้วก็ดูโอ้โหตรงนี่ภาพแพนมาให้นะครับ ตรงช่วงยังโค้งซ้ายไปเนี่ยโอ้โหดูครับแล้วเบนซ้ายไปพร้อมๆกันนะเชือกตึงๆนะเหมือนสวยเลยนะครับชุดนี้นะสีฟ้านะครับผมยอมรับทีมงานเลยเหมือนเขามาเป็นทีมเดียวกันเลยนะครับสีเดียวกันเลยโอ้สุดยอดครับแล้วก็พี่ๆสลังเรือนะครับที่อยู่ตรงเรือโป๊ะนะเก็บเชือกแล้วนะครับที่เรือกระเตงข้างอ่ะเขาปล่อยออกนะครับต้องมีภารกิจเก็บเชือกนี่ก็หนักนะครับเชือกมันโดนน้ำนะมันอมน้ำหนักเยอะนะครับต้องแข็งแรงนะครับและก็โอ้โห สุดยอดครับวันนี้ผมละสายตาไม่ได้เลยนะครับ เรือของโต่งท้ายก็ต้องขึ้นดันนะครับโอ้ชุดนี้ มันจริงๆ ตั้งแต่ผมถ่ายมาชุดนี้สุดยอดนะครับ ภารกิจเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้านะครับ มันทุกเม็ด ดังทุกดอก ถ้าจะเอาอีกให้บอกนะครับ ไปขับกันเอง <laughs> ชุดนี้จะเป็นตำนานครับ สุดยอดจริง ๆนะครับ ทั้งทักษะที่แก้ไขเฉพาะหน้านะครับ แล้วก็การ control เรือนะครับ ตอนที่โดนคลื่นมากๆนะครับ มันจะเป็นตำนานให้ศึกษากันอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ ท้ายสุดของรายการนะครับ ปู่พระเครื่องขอกราบอาราธนานะครับ คุณพระเดชคุณพระคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับ คุ้มครองปกปักรักษาผู้ให้พี่นะครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ และกลับมาพบกับปูพระเครื่องได้ใหม่ในครั้งหน้าครับ ครั้งนี้นะครับกราบสวัสดีครับ